ปลากระพงทอดน้ำปลา150ก็ตัวไม่เล็กนะเนี่ย ไม่น่าใช่ทอดนะ น่า <laughs> จะเป็นผัด ยำมะม่วงถั่วฝักยาวน้อยมากแทบไม่มีถั่วเลยมีแต่ปลา อร่อย ไม่ได้เปรี้ยว จ๊ะเอ๋ตอนนี้เราอยู่กันที่สุพรรณบุรี ร้านปลาเผาริมคลอง และเรากำลังสั่งอาหารไปแล้วเมื่อกี้สั่งไปหมด4อย่างประมาณ3คน มีปลากระพงทอดน้ำปลาทอดมันปลากาย กุ้ง อะไรวะ
กุ้งทอดเกลือ
กุ้งทอดเกลือแล้วก็
ต้มยำไก่บ้าน
ต้มยำไก่บ้าน ซึ่งเมนูเด็ดก็คือปลาเผา <laughs> แต่ไม่ได้สั่ง เดี๋ยวเราดูหน้าตากันเขาบอกว่าร้านนี้เด็ด คนเพียบรถเยอะ ซึ่งตอนนี้เรามาเร็ว เดี๋ยวเราดูหน้าตาอาหารกันจ้ะ อาหารมาเรียบร้อย เร็วมาก รอไม่นานเลย หน้าตาน่ากินทุกอัน อันเนี้ยต้มยำไก่บ้าน นี่นี่นี่เห็นไหม มีหัวใจด้วย กลิ่นโคตรหอม ไฟแรง และนี่คือต้มยำไก่บ้านที่หอมใบกะเพรามาก น้ำลายแตก อร่อย ไม่ได้เปรี้ยวมาก โอ้โห สว่างวาบ อ๋อ เผ็ด เลิศ หมูตักกันไปที่เหลือพี่กินในหม้อ <laughs> และอันนี้คือทอดมันปลากราย หน้าตา นี่หน้าตา กินแบบไม่จิ้มนะ อันนี้ไม่เผ็ด เลิศ ถั่วฝักยาวน้อยมาก แทบไม่มีถั่วเลย มีแต่ปลา จะลองจิ้มจิ้มหน่อย อร่อย ไปที่กุ้งก่อน อันนี้คือกุ้งทอดเกลือเขาจะมี2แบบคือไซส์กุ้งธรรมดากับไซส์กุ้งแม่น้ำซึ่งเราสั่งเป็นไซส์กุ้งธรรมดา จานนี้100กว่าบาท150เนาะ ดูสิ150ก็ตัวไม่เล็กนะเนี่ย ไม่น่าใช่ทอดนะ น่า <laughs> จะเป็นผัด แต่อร่อยรสชาติอร่อยน้ำซอสโคตรอร่อย อร่อย สุดท้ายอันนี้ปลากระพงทอดน้ำปลา อันนี้จะกินแบบไม่จิ้มอะไรก่อนมีแค่น้ำปลา ปลาสด น้ำปลาไม่เค็มมาก ขออนุญาตน้ำยำ น้ำยำมะม่วง น้ำยำจะรสชาติออกหวานหวานหน่อยแล้วก็ไม่เหนียวมากจะใสๆแต่โดยรวมคือรสชาติไม่ได้จัดแบบจัดจ้านมากกินไม่ได้แล้วก็ไม่ได้อ่อน คือกำลังดี เนื้อไม่กินนะกินหนังอ่ะ
เนี่ยมันต้องตรงนี้
เนี่ย เราต้องไฟกันแล้วนะเรียกหนังปลา มื้อนี้3คนเราหมดไป730 บาทแต่กินไม่หมดข้าวก็ไม่หมดต้มยำก็ไม่หมดเยอะมากส่วนปลาหมดจ้า อาหารอร่อยถูกปากและตอนเย็นคนเยอะมากซึ่งตอนนี้เรากินอิ่มแล้วส่วนทริปหน้าเราจะไปไหนหรือจะไปกินอะไรร้านไหนอีกตามไปดูกันเลยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้ไปแล้วบาย